ไอ้นั่นมา อ่า
เจอเจอกัน
อ๋อ
นัดกันไว้
ผมมาโรงพยาบาล หัดใหญ่มาไปลานหนึ่งเลยเดียวถึงนี้ไม่ทราบว่าท่านเจ้าคุณทำมา ถึงหมดโกบแล้วครับ เจ้าคุณธรรมวชิระสุนทร จังหวัดสระบุลพบุรี เรามาใน ไอ้นี่ มาเป็นรถเลยเนี่ย นี่ใช่ไหม ใช่ไหมรถคันนี้ป่ะ
ครับใช่อยู่
บรรทุกที่ว่าคณะสงฆ์ได้มอบมา มีหมอน ป้าย ไปเดี๋ยวดู เอานี่ขอไปได้คุณนี่คันนี้หรือเปล่า นี่รถคันนี้ใช่ไหม โอ้นี่เอานี่นี่นี่ ดูดูป้าย นะ
ในนามหลวงพ่อเลยครับ
เดี๋ยวเอาเอาไม้เอาไม้ไหนไหนไหน ไหนไหนก็มาแล้วพูดหน่อยเดี๋ยวเสียบ
นิมนต์หลวงพ่อเลยครับ
ของผมมีแล้วคนละตัวเสียบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนอยู่ที่หน้ารถกันไปดู
นิมนต์หลวงตาโม่งหน่อยสินิมนต์หลวงตาโม่งอยู่ข้างบน
ก็ มอบกำลังใจซับน้ำตาชาวภาคใต้โครงการ
นิมนต์หลวงตาโม่งมาหน่อยหลวงตาโม่งทั้งหมดเลยกรรมการทั้งหมดเลย หลวงพ่อครับเดี๋ยวกำลังจะเข้า
โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้า
มากันสองคันครับหลวงพ่อคัน
อ๋อสองคันเหรอ
คันนู้นอีกคันหนึ่งครับ
เห็นว่าออกมาแต่เที่ยงคืน
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละครับ
อ๋อ
รถมาออกประมาณแปดโมง
ผมผมนั่งเครื่องเพิ่งถึงวันนี้ อ้าว คณะจังหวัดสระบุรี พระราชก็มาด้วย โลกมันกลมเหลือเกิน ผมมาที่หัดใหญ่ไปโรงพยาบาลไปมอบไปหนึ่งล้านเมื่อกี้
วันนี้ เป็นบุญที่ได้มาเจอหลวงพ่อ
ครับไปมาเรียบร้อยแล้ว ครับแล้วก็นี่ของโครงการศีลห้าก็ได้สมทบมาแล้วระดับหนึ่งเอาพระเดชคุณเจ้าคุณสงขลานี่
พุทธแสงธรรม วัน หลวงพ่อครับวันนี้ คณะของพวกกับผมมีบุญครับที่ได้มาเจอหลวงพ่อ
อืม
แล้ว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 ที่ที่บ้านถึงลุงไหมเลือก
เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปแล้วเนี่ย ครับเดี๋ยวไปแล่ที่ โรงเรียนด้วยโรงเรียนพระตงนักเรียนสามสี่พันกัน
ครับครับนักเลยนักเลยแต่วันกันนัก
ถวายหลวงพ่อตีเลย
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวนี้ แจกแจกกันมาแล้ว
ไม่ครับไม่ไม่นี่นี่ที่ที่หน้าพอปล่อยเอาข้องลงไว้นี่ก่อน
เนี่ยไม่เอาอะไรเลยเนี่ย
ข้องลงไว้ให้เจ้าไอ้ไอ้เจ้าคณะจังหวัดเขา แยกตามวัดเนี่ยนี่
เห็นเรารวมมาตั้งแต่ช่องงานว่าเนี่ยรวมสื่อของสื่อแล้วกัน
ครับครับครับเนี่ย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 ก็
ตรงนี้เป็นกองบัญชาการใหญ่ครับ
พระเจ้าคุณ
รอง รองเจ้าคณะจังหวัด
ไอ้โครงการตรงนี้เป็นเป็นมาไงตอนนี้เรื่องน้ำท่วมที่เรามาภาคใต้กัน
อันนี้เป็นโครงการของหมู่บ้านรักษาศีลห้าครับหลวงพ่อครับ
อ่า เริ่ม
หลวงพ่อสมเด็จ
เป็นคณะสงฆ์เราร่วมกัน
ครับใช่ครับ
อืม
หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ เจ้าคณะใหญ่หนกลางท่านเป็นประธานหมู่บ้านรักษาศีลห้าท่าน
งบเท่าไหร่พอพอพูดได้ไหมครับ
หมดไปเกือบ ประมาณล้านสามล้านสี่ครับ
อืมที่ที่ที่ซื้อของไปแล้ว
ครับแล้วก็ลงไปให้ครัวกลางต่างๆครับ
อ๋ออีกต่างหาก
ครับ
ก็จะก็เป็นสองล้านกว่า
ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ไหมสองล้านกว่า อ๋อมามาสองสองคัน
ครับ แต่ว่า เงินสองล้านเนี่ยยังมูลค่าน้อยกว่าน้ำใจที่หลวงพ่อลงมาเหยียบ
อ๋อสาธุ แต่แต่แต่ผมก็มีส่วนร่วมไปห้าหมื่นตรงนี้
กล้อง
นี่
ครับ
กล้องกล้อง
นี่ที่บ้านที่ที่ที่บ้านท่านเจ้าคุณเนี่ยก็ไม่เหลือ
เอาเอากล้องออก ตีเอากล้องออกมา
อยู่ที่กระแสสินนั่นแหละ
ที่ทุ่งทุ่งลุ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 ง
ครับบ้านบ้านทุ่งลุงผมก็ท่วม
ทุ่งลุงอำเภอหาดใหญ่นี่แหละ
พอดีผมจะไปแล้วพอดีได้ได้ทราบว่า พระเดชคุณมาผมก็เลย ก็ก็ต้องมาต้อนรับด้วย
ที่จริงผมผมเร่งจะไปที่โรงพยาบาลเหมือนกันครับ
ในฐานะผมคนหาดใหญ่
พอดี <laughs> เมื่อเช้าได้คุยกับหลวงพี่พงษ์อยู่ครับหลวงพี่พงษ์กลับอินเดียไปแล้ว กระแสสินจมเลยกระแสสิน
เอาเอาสองมาช่วยครับ
เดี๋ยว เอาเอาเงินถวายพระไปตั้งหมื่นไว้ เผื่อท่านไว้ฉันน้ำด้วย เอาถวายท่านหมื่นไว้ฉันน้ำด้วยข้าวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวโยมช่วยรับแทน ช่วยช่วยรับแทนนะเดี๋ยวอ่า เดี๋ยวช่วยรับแทนหนึ่งหมื่นนะเอาไป เอาไว้ให้
ขึ้นเลยเด็กน้อยขึ้นเลยกระโดด
เดี๋ยว
บอกด้วยมาจากสถาบันไหนมาจากที่ไหน
เดี๋ยวพระเจ้าคุณจัดการกันเองนะ
มาจากที่ไหน
อ่า
ศรีสะเกษ
เก็บเก็บไว้นะ
วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษกระโดดขึ้นเลย วิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษ ศรีสะเกษขึ้นเลยที่ไวๆที่โอ้ยโดดเอ้า
เอาไปเก็บ
ยืนสลับฟันปลาสิส่งสายพานดีกว่าไหม
ส่งต่อเลย
เอาเอาภาพหน่อยไหม
ครับพี่คุณผม ขอตัวเลย
ครับผมครับกราบขอบพระคุณท่าน
ครับขอบคุณมากสาธุ
พ่อครับ
แต่เมื่อกี้มอบไปแล้วค่าอาหารกับน้ำหนึ่งหมื่น
ฮะ ครับครับผม
ครับ ฮะ ผมเพิ่งมาเมื่อเช้าแล้วจะกลับเย็นนี้
ผมพ่อครับผมไปส่งที่รถน่าจะได้เพิ่ม
อ๋อ
ก็ ทำผมเห็นหลวงพ่อออกตลอด
ครับ
ก็เลยทำตามครับ
อืม
แต่กำลังน้อย
ใจคนเรามันมีหัวใจที่จะทำอ๋อนั่นอีกคันหนึ่งเทรลเลอร์สองคัน
ครับผม อันนั้นก็มาม่าประมาณสองร้อยลัง
อืม
ลังใหญ่
ดีแล้วช่วยกัน พอถึงเวลา ญาติโยมพระสงฆ์ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
ที่จริงวันนี้พระเราต้องออกมาเยอะๆครับ
อืม
จะได้มา จองเมื่อวานเหรอ โยมเขาลืมหมดเลยนะไปเรื่องที่พระทำไม่ดี
ใช่
พระเราคิดไม่เป็น ต้องให้หลวงพ่อไปอบรมเจ้าคณะจังหวัดทั้งประเทศ
<laughs>
ถึงเจ้าคณะภาคด้วย
สาธุนะไป
หลวงพ่อมาขั้นไหน
เนี่ยดูโอ้ผมเห็นแล้วสลดใจนะสองฝากฝั่งยังล่องลอยเหมือนผ่านสงครามมาเลยครับน้ำท่วม โรงแรมไม่ได้เปิดสักแห่งร้านอาหารยังไม่เปิด รถเราอยู่ไหน อ๋อนี่นี่ครับ นี่ดู เห็นแล้วเศร้าใจผม ของฝั่ง รถจมน้ำนี่หลายพันคันเป็นหรือเป็นหมื่นเขาบอก
นายกบอกเจ็ดวันผมว่าไม่ทันแล้วครับฟื้นฟูเจ็ดวันหรอก
ครับ ขนาด
กองขยะเก็บขยะให้สะอาด
ขนาดพักพักพวกผมนะครับรถ หกคันโดนจมไปบ้านหลังเดียว เสียหายเยอะมาก
นะโม ไวๆหน่อยสิ ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากไว้คุณ สาธุเนี่ยคนมีบุญไปไหนก็เจอกัน
ครับ
ฮะ
ไปเครื่องหกโมงครึ่งหกโมงครึ่งเหมือนกัน
เออ เออกับคำเดียวกันลำเดียวกัน
ผมกลับรถ
แล้วไปคุณกลับรถเหรอโอ้เหนื่อย
ครับ กลับพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกหน่อย
ใช้เวลาเยอะ ไปคุณต้องเป็นตัวโผล่อยู่แล้ว ผู้ผู้บัญชาการต้องมาดูแลอยู่แล้ว แต่ของพวกเราแค่ผู้ผู้ร่วมงาน
ถึงยังไงก็เป็นลูกของพ่อครับ
<laughs> สาธุ
เราเดินทางปลอดภัยครับ